ต้องจะลบนะเอาเห็นไหมเออผมสีฟ้า เออเห็นยังเห็นยัง
ตัวนี้
มาเป็นเด็กสองคนเรา
เห็นแล้ว
โอเค นายชื่ออะไรอะไรนายชื่ออะไร
ต่อไปก็
นายชื่ออะไร
มี ในชีวิตจริงเหรอ
ไอ้ผมถ่ายคลิปที่จริงนะถ่ายคลิปอยู่นะ ถ่ายคลิปที่จริงนะของจริงของจริง
ชีวิตจริงเหรอ
ของจริงนะถ่ายคลิปของจริง
ชีวิตจริงเหรอ
จริง
ในชีวิตจริงอะ
ใช่ของจริง ก็จะเอาไปใช้ก็ เอาไปเก็บป้าย ทำเพื่อเราเนี่ยนะ เราไม่รู้ว่า จะทำเพื่อเอาใส่เต็มป้าย เอาจะเก็บให้บวกเยอะๆทำไมว่า ภาษาอังกฤษแปลว่ามันให้เก็บให้บวกเยอะๆเราอาศัยมันไฟจะมืดไม่ก็เปิดเจือไฟ เอาเวลาเอาจะจบไฟมันจะมืดเรามีคนเห็นกับสิแกเอามาปั๊บมันจะมืดมากมองไม่เห็นเรานะ แล้วก็เอาต้องใช้ต้องเอาต้องหา
ว่าแต่มันเล่นยังไงอะ
ก็ต้องหาของอะไร เอ้ยนี่กะไม่เอาไอ้เปล่านี่เนี่ย
ว่าแต่ให้
ก
เอ กดลงกดรอ
ดแสดงครับกดแสดงกดแสดง อันนี้ก็นี่อันนี้นี่นี่นี่เอาเลยเอาเลยเก็บไฟได้ดูนะ ได้ดูนะ ก็เก็บไม่ยากนะก็เก็บยากดีๆนะ ก็ ดี อันนี้เก็บของได้นะของดีนะก็กับพลามเก็บเมื่อมาจบไฟอ่ะ อุ้ย เหม็นเลย อยู่กับที่แก ตัวหา ตัวหา E N C ได้อะไรนะเฮ้ยได้อะไร อ๋อ
ได้ตัวเห็นแล้ว
สวยสวยสวย น้องได้มา โหเยอะนะก็หายากมากนะ ต่อหาเยอะๆนะ
เอ้าหายไปไหนอะ
เอา อยู่ห้องนี้ ก็อยู่ข้างบนเนี่ย เออ โอ้โห เอามันน่าแปลกๆนะ อะไรเสียงอะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แค่เสียงมัน อุ้ย เหม็นเลย
โห
มือกำสแก
ตกใจหมดเลย
มือกำสแก เนี่ยไง นี่อันตู้แอบอันตู้แอบยังไม่มาครับใส่ยังไม่มาอยู่ เก็บไฟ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 ได้ดูนะ สวยสวย เวลามืดมากจุดไฟได้ ขอยืมนะไม่มีไฟนะ
เจอตัวเอสแล้วเจอตัวเอส
เบาๆเบาๆครับหูสแตก หูสแตกอยู่ครับ <laughs> เบาๆหูสแตก <laughs> ต้องหาเฮ้ยทำไมหายากแล้ววะ เฮ้ย ไม่มึงนอนอย่าวะ โอ้เจอเหรียญ ไม่มีอะไร เจอ ก็ไม่มีอะไรเนาะต้องหายาก อุ้ยทำไมหน้าไก่วะเนี่ย ขลังขลังนะขลังเอ้ย มานี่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 ตามมาตามมานี่มานี่ มานี่มานี่ <laughs> เอ้ยมานี่ เอ้ยมานี่เอ้ยมานี่มาดูหน้าผีกันเลย มันทำอะไรอยู่เนี่ย เดี๋ยวทำอะไร เป็นไง สะยุ่งเลย อะไรเสียงอะไรอีกวะ แต่ตัว อันนี้ห้องอะไร ไม่มีของนะ เฮ้ยเจอไอก็เจอไอ เจอไอ
รอด้วย
อุ้ยอุ้ย สะยุ่งเลย เอา อันนี้เอาทำไมหน้าผี
ไอ
ผีปียาหลอน what the fuck
เฮ้ยรอด้วยมันมีอีกทาง
ผีปียาหลอน
ที่ เราไม่ได้เข้า
ผีปียาหลอน โอ้ยสะยุ่งเบิด
อ้าว
ไม่ใช่
ใครว่านั่นน่ะ
เสียงอะไรอีกล่ะ เฮ้ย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 ไม่เลยสะยุ่งเบิดที่ยังไม่ตาย อุ้ยเสียงอะไรวะ ไอ้นี่เงียบเงียบ เสียงอะไร
เราอยู่ในตู้นะ
เสียงอะไรเงียบเงียบเงียบ เสียงนาฬิกานาฬิกาเฉยๆ โอ๊ยทำไมมืดขนาดวะมืดมากเลย มืดมาก เริ่มร้อน เริ่มร้อนจริงๆเริ่มร้อน ก็ไม่มีของไม่มีนะ
นายอยู่ไหนอะ ฮัลโหล ฮัลโหลอยู่ไหน
อย่าโตเนี่ยอย่าโตเลยเปิดประตูสิเปิดมาเลย เออตรงนี้เอง ทำไมอยู่เนี่ยหาไปแล้วหาของอยู่เลย ไฟจะบอดแล้วนะไฟจะบอดอยู่แล้ว โอ๊ยเจอจีอะไรวะเจออะไรวะ เออ เฮ้ยอ่านไม่อ่านภาษาที่ภาษาเก็บไม่เป็น โอ้เจอ S S แล้ว S เลย
ช่วยเราด้วย เจอเงิน
สวยสวย เอาแล้ว เสียงอะไรอีกเลย โอ้ยแม่งเลยมึงจะโฟกใส่นานตอบสิแก โอ้ยชิบหายแล้วไฟจะ ไม่มีไฟ โอ้ยชิบหายแล้ว เออโอ้ my god ไม่มีไฟ
เมื่อกี้เราเจอรูปภาพใน Minecraft ด้วย
ตะเทียงไม่มีไฟเลยชิบหายแล้วไม่มีไฟ ตะเทียงไม่มีไฟ เดี๋ยวสักอันนี่อีกสักอีกไล่สักอันไหน
เอาอยู่ไหน
โอ้ยอย่าห้องนี้มั้ยอย่าห้อง
ฮัลโหล
อย่าห้องนี้
ห้องไหน
นี่ห้องนี้
ขอรหัสหน่อยครับ
ห้องนี้ข้างล่างพี่พีนะ ข้างล่างผมเนี่ยข้างล่างผมเนี่ย
พี่ครับพอมีรหัสเศษขยะไหมครับ
มีไฟตอนเที่ยงนะ ได้ตอนเที่ยง สยองเลย
เมื่อกี้เจออะไรก็ไม่รู้ว่าแม่งเดินตามเราอะ
เป็นตัวผีไม่รู้
สีดำอะ
เป็นตัวผีมา อันนี้มากับมันเองตัวเองเนี่ย ตัวสีเหลืองมากับมัน
A few minutes later.
ไหนวะเนี่ยหายากมาก เออ หายากมาก เสียงอะไรวะ เสียงอะไร
ห้องนี้เราดูแล้ว
มัน แอบตู้ ผีมา อะไร ตัวอะไร
เรา เราตาย
เดี๋ยวพี่ชุบให้เดี๋ยวพี่ชุบให้ เดี๋ยวชุบได้ดูชุบได้ชุบได้ มันชุบได้ดูชุบได้ดูนะ ตัวอะไรเมื่อกี้ มันชุบได้ดูนะ เออ <laughs> ชุบได้ ไปแล้ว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  เออว่ะ อ๋อตอนใช้โต๊ะแอบ ไอ้นี่นะไอ้ตัวสีเหลืองมันกลับใส่แกแล้วมันพบมา ใส่เลือดคนเดียวน่ากลัวมาก แม่งเลย ไอ้ตัวดำแม่งเลยสุดยุ่งเลย อ๋อมืดมากจบไฟเมื่อ ได้ตัวเอได้ตัวเอ ได้สองอัน อีสองอันอยู่
ตอนนี้มีเทียนกี่อันแล้ว
ผมไม่มีทศเทียมไม่มีอะ จะหมดแล้วจะหมดแล้ว ตะเทียมจะหมด
หมายถึงไฟใช้ได้
ตะเทียมจะหมดแล้วไม่มีไฟ โอ้ยไม่มีไฟ ไฟจะหมด โอ้ยไม่มีไฟ <laughs> มองไม่เห็น <laughs> ไม่เห็นเลย ตัวหา
อยากจะเงินวะ
โอ้ใจเดินหาอีกสองอันนะ ตัวไอ้อัน
เอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอามืดมืดขึ้นมาแล้ว มีไฟ เขาเยินฟรีไฟ มีไฟอ่ะ สยองเวย เวกรรม โอ้ยไม่มีไฟ กระเทียมหมดแล้ว ตายแล้วไม่มีไฟ ไอ้ต้องแอบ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 ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
มันยังอยู่ไหม
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
มัน
ไปแล้วไปแล้วมันนี้แล้วไปแล้ว กระเทียมหมดแล้ว ไม่มีไฟ ช่วยหน่อย <laughs> ไม่มีไฟเลย เอาเลยดีเนี่ยไม่มีไฟ ต่อมีไฟไหม ในที่อ่านแล้ว เอาทำไมมืดวะ ไม่มีอ่ะไม่มีกระเทียม โอ้ยทำไมมืด มืดจังวะมืดมาก โอ้โหมืด <laughs> มืดจริงๆ โอ้โห
เอา
แม่งน่าตกใจหมด มาอย่างแล้ว เวกรรมเวกรรมเลย
เหลือกี่อันแล้ว
ไม่มี <laughs> ไม่มีอะไร
หนูเหลือหนึ่งอันนะ
ไม่มีอะไรหมดแล้วกระเทียมหมดแล้ว ตามมาตามมาตามมา ร้อนแล้ว เริ่มร้อนแล้ว ร้อนจริงๆ เอาไม่มีไฟอ่ะ เฮ้ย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  มันมาแล้ว มันมาเร็วมันมาเร็ว ไม่ชุบเลยไม่ตายตายตาย โอ้ย ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย
มันลงไปข้างล่างหรือยัง
เขาอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน ช่วยด้วยอยู่ข้างบน ขึ้นบันไดอยู่ข้างบน มันชบได้ไหมอะ ลองชบได้ไหมมันชบได้ไหมอะ ลองลอง ได้ไหมได้ไหม อ้าวไม่ได้เหรอ ตัดเชียร์บอลแล้ว
เอาชุบแล้วอะ
อ้าวทำไมไม่ได้อ่ะทำไมชบได้ไม่ได้ <laughs> อ้าวทำไมไม่ได้อ่ะ เรียบร้อยพี่ผีตาย พี่ผีตายแล้ว
เอออีกนิดเดียวจะตาย
อ๋อจะตาย โอ้ตาย อย่าน้องยังไม่ตาย เราลองเดินเราลองเดินเราลองเดินเดิน มันก็กลัวมันก็กลัวแล้วพี่พีดูเฉยๆ เดิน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 โอเคโอเค ลองดูลองลอง โอ้ไม่รอดไม่เป็นไรไม่เป็นไร